นะคะ สวัสดีแม่ซีทุกท่านนะคะ ก็วันนี้พบกับเรานะคะนะคะในช่องพังน้องนุ่นนะคะ วันนี้เราก็มาดูความน่ารักนะคะ ของน้องแสงจันทร์ของเรานะคะ ก็ตอนนี้อายุวัน อายุเท่าไหร่แล้วเนาะ <laughs> แม่กอนก็ลืมนะคะ ก็ ตอนนี้อายุวันยี่สิบหกวันแล้ว หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบหกวันแล้วนะคะแม่คะดูน้องนะคะ ไปไหนเนี่ยหึก็อายุวันหนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบหกวันแล้วนะคะแม่แม่คะทำอะไรคะแสงจันทร์ค่ะทำอะไรลูก ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามานี่น้องจะมาเล่นด้วยตลอดเลยนะคะ ดูอ้อนอ้อนอ้อนเรียกแม่แม่ผมดูดูเล่นดินทรายนะคะนี่ เล่นดินทรายเต็มหมดเลย ทรงผมแสงจันทร์ทรงผมโคตรเท่เลยนะคะแม่แม่ค่ะ แม่ควานก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ให้แม่ๆนะคะ ได้มาชมความน่ารักของน้องแสงจันทร์ของเรานะคะแม่แม่ค่ะก็ให้ภาพได้บรรยายนะคะความน่ารักความแสนซนของน้องได้เลยนะคะตีอืมดูนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ยจะปีนกำแพงแล้ว <laughs> จะปีนกำแพงแล้วจ้าแม่แม่จ๋าน้องจะปีนแล้วปีนคอกแล้วนะคะ จะปีนคอกแล้วขี้ดื้อขี้ซนนะคะ ไปไหนไปหาแม่นะคะ ไปหาเดินไปหาคุณแม่ทองคำแล้วหิวนมหรือเปล่าเนาะเดินไปหาคุณแม่ทองคำแล้วโอ้ไม่ไปนะคะโอ้ดูดูวิ่งวิ่งวิ่งมาเล่นอีกแล้วถูอะไรอ่ะคันคันหรือเปล่าน้องน่าจะคัน <laughs> ยังเลยจูกระบือ
พระโตนว่ากับขาว อย่างว่าปนกันตัวสาลีมองกันเนี่ยของเติม
ทำอะไรเนี่ยแสงจันทร์
แม่ครับเราบ้านเสร็จแล้ว
ไปดูความน่ารักของน้องนะคะ ดูก่อน หนึ่งเดือน ยี่สิบหกวันนะคะนี่เพราะว่ายี่สิบหกวันที่ยี่สิบหกนี้น้องก็จะครบสองเดือนแล้วนะคะแม่แม่ค่ะยี่สิบหกนี้น้องก็จะครบสองเดือนแล้วนะคะแต่น้องก็ค่อนข้างที่จะจะผอมนะคะแม่ค่ะเนื่องจากว่า นมของคุณแม่ลำไยของเราค่อนข้างที่จะมีน้อยนะคะ มีน้อยมากแล้วน้องก็กินจุกมากๆเลยนะคะก็อาจจะกินไม่พอนะคะเพราะน้องก็เป็นช้างตัวผู้นะค่อนข้างจะกินเยอะมากๆเลยนะคะแม่ค่ะก็หากว่าแม่ท่าน เอฟ ซี ท่านใดนะสนใจอยากจะร่วม นะคะ นะคะแนนนะคะก็สามารถติดตามช่องของน้องได้เลยนะคะแม่ค่ะในช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะคะเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะแม่ควานก็จะทิ้ง นะคะทิ้งลิงก์นะคะแล้วก็ทิ้ง ทิ้งลิงก์นะคะทิ้งช่องของน้องพลายแสงจันทร์ได้นะคะนะคะก็ แม่ๆสามารถไปติดตามชมความน่ารักของน้องได้เลยนะคะในช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะคะแม่ๆค่ะก็ตอนนี้น้องได้มีช่องแล้วนะคะพ่อควานของน้องก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอลงเกือบทุกวันเลยนะคะแม่ๆสามารถไปดูความน่ารักความแสนซนของแสงจันทร์ของเราได้เลยนะคะแม่คะดูนะคะไปหาแม่แล้ว ลูกควานกับกับน้องแสงจันทร์ของเราก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะแม่คะสำหรับน้องนุ่นของเรากับน้องแสงจันทร์ของเราก็นี่นะคะข้างหลังบ้านอันนี้เป็น บ้านของน้องนุ่นของเรานะคะส่วนตรงนี้ก็เป็นน้องแสงจันทร์ของเรานะคะนับว่าอยู่ใกล้กันเลยก็ว่าได้เลยนะคะแต่แม่ควาน แต่แม่ควานก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปความน่ารักให้แม่ๆได้รับชมเลยนะคะก็ไม่ค่อยว่างนะคะก็ได้มีลูกน้อยด้วยนะคะ ก็ไม่มีเวลามาถ่ายไม่มีเวลามา ถ่ายคลิปน่ารักน่ารักนะคะให้แม่ๆท่านทุกๆท่านได้รับชมนะคะ ดูนะคะนี่ ขี้ดื้อนะคะซนมากๆเลยนะคะแม่ค่ะ ทำอะไรนะ ไปแล้วนะคะ น้องค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะคะแม่เนื่องจากว่าน้ำนมแม่ก็น่าจะไม่พอนะคะน้องกินนมเยอะกินนมจุกนะคะแม่แม่ก็แม่เริ่ม นมเหี่ยวแล้วนะคะนมไม่ค่อย เต้านมไม่ค่อยใหญ่ เหมือนช่วงแรกๆนะช่วงที่คลอดนะคะก็ตอนนี้ก็เริ่มน้ำนมน้อยแล้วนะคะคุณหมอก็แนะนำให้รับประทานมันแก้ววันละห้าถึงหกถุงเลยนะแม่คะเพื่อบำรุงน้ำนมคุณแม่นะคะแต่ด้วยความที่ก็ พ่อพันธุ์ของน้องนะก็ไม่มีคะแนนนะคะก็หากว่าแม่ท่านใดอยากจะร่วมสมทบทุนนะคะ นะคะหาคะแนนให้กับน้องนะคะเพื่อได้ซื้อมันแก้วบำรุงน้ำนมให้กับคุณแม่ลำไยของเราก็กราบเรียนเชิญเลยนะคะแม่คะเดี๋ยวแม่ควานจะทิ้งลิงก์นะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์ในช่องของน้องนะคะไว้ใต้ไว้ใต้คลิปนะคะแม่คะแม่แม่สามารถไปติดตามชมความน่ารักของน้องได้เลยนะคะก็ น้องก็ทำการไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สด เปิดร้านผลไม้ออนไลน์ทุกๆวันนะแม่แม่แม่ก็สามารถเข้าไปอุดหนุนผลไม้ออนไลน์น้องแสงจันทร์ของเราได้นะคะแม่คะในช่องทางของน้องเลยนะคะในช่อง พลายแสงจันทร์ Channel นะคะแม่แม่คะ ทำอะไรเนี่ยหืดูดูทำอะไรคะทำอะไร แสงจันทร์จ๋า แสงจันทร์พ่อหนุ่มผมดกนะ ทรงผมโคตรเท่เลยนะคะแม่คะ ทรงผมน้องเท่มากๆเลยนะดู ตาดำตัวดำด้วยดำเมื่อมเลยนะคะแม่แม่ จะกินอะไรเนาะ จะกินสับปะรดหรือเปล่า จะกินสับปะรดหรือเปล่าคะ จะกินสับปะรดหรือเปล่าเนี่ยแสงจันทร์หือ ดูนะคะทำอะไรเนี่ย <laughs> คันหรือเปล่า ไปไหนอ่ะอ้อนแม่แม่เรียกใครน่ะ อันนี้ตกใจ ตกใจเสียงเครื่องตัดหญ้า ตกใจเสียงเครื่องตัดหญ้าวิ่งไปหาแม่แล้ว <laughs> น้องตกใจเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะแม่แม่ค่ะ ไปกินนมแล้ว กินนมหรือเปล่าเนาะ เนี่ยเขาไปกินนมแล้วนะคะแม่ค่ะน้องเข้าไปกินนมแล้ว <laughs> หิวนมด้วยนะคะ อ้าวไม่ได้กินแล้วเหรอ น้ำนมไม่มีหรือเปล่าเนาะน้ำนมออกน้อยหรือเปล่าคะ ไม่ทันใจหรือเปล่านะ น้องค่อนข้างที่จะกินเยอะนะคะน้องเป็นช้างตัวผู้ค่อนข้างที่จะกินจุกมากๆเลยนะคะแม่ๆค่ะ อืมดูนะคะ กินนมอยู่จ้า ทำอะไรลูก กินกินกินยังกินอยู่นะคะเนี่ยค่ะก็ สุดท้ายนี้นะคะแม่ขวัญก็ขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะแม่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังน้องนุ่นของเราด้วยนะคะแม่แม่ช่องเราก็เป็นช่องเล็กๆนะคะฝากแม่แม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะแม่คะหนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจหนึ่งกดไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะแม่แม่ค่ะสุดท้ายนี้แม่ขวัญก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะแม่แม่ค่ะสวัสดีค่ะ ทิ้งท้ายความน่ารักของน้องแสงจันทร์ของเรานะคะแม่แม่ เดี๋ยวแม่ควานทิ้งคลิปนะคะน้องแสงจันทร์นะคะแม่แม่ขาไว้ตรง ตรงข้างล่างนะคะแม่แม่ขา ทิ้งช่องน้องแสงจันทร์พาย Channel ไว้ให้แม่แม่ทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ค่ะในช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะคะ สวัสดีค่ะ